รถ ISUZU 1.9 นะครับ คันนี้วิ่ง 30,000 กิโลเมตรนะครับ เรามาดูท่อร่วมไอดีกันครับ และมาดูรายละเอียดงานที่ทำครับว่ามีทำอะไรบ้างครับคันนี้ครับ ก็ดูตัว EGR Cooler นะครับ ตัวนี้ Cooler นะครับ ตัวแลกเปลี่ยนความร้อน อันนี้ก็ 30,000 โลนะครับ ตามอายุตามเลขไมล์วิ่งน้อยครับ เขม่าก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับเขม่าประมาณนี้ ชุดนี้บ้างครับ ก็เขม่าประมาณนี้นะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อครับ ก็คันนี้มีงานที่ให้ผมทำเพิ่มนะครับ ก็คือ จะซื้อของมานะครับ เป็นอะไหล่นะครับ ก็คือแผ่นอุดซื้อมาเอง ท่อน้ำวนซื้อมาเอง แต่สำหรับผมนะครับ ถ้าอุดแผ่นหนานะครับ ผมจะแนะนำให้อุด 3 จุดนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศวิ่งย้อนขึ้นมานะครับ ผมก็จะเสริมแผ่นนี้ให้นะครับ อันนี้คือแผ่นของผมที่เตรียมไว้ให้ครับ ส่วนนี้คืออะไหล่ที่ซื้อมาครับ ก็ซื้อของมาให้ผมทำได้ครับ พวกรายละเอียดน็อตทุกอย่างผมแยกให้อย่างชัดเจนนะครับ เหตุผลที่แยกนะครับน็อตเบอร์เดียวกันก็จริงครับ แต่ความสั้นความยาวไม่เหมือนกัน นี่ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดูพอร์ตไอดีด้านในบ้างครับ พอร์ตไอดีด้านในก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับพอร์ตไอดีด้านใน ก็ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากไม่ได้หนักมากครับ ก็จะมีเกาะ ฝังแน่นเลยครับคันนี้ครับ แต่นี้ก็คือพอร์ตไอดีด้านใน โอเคครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากผมล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าผมล้างทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ ตัว EGR Cooler ผมถอดล้างทำความสะอาดให้หมดครับ ทุกชิ้นนะครับ ที่ผมถอดออกมานะครับ ผมล้างให้หมดนะครับ ก็ล้างให้หมดนะครับลิ้นปีกผีเสื้อครับ ล้างทำความสะอาดให้หมดครับ ตัวท่อร่วม ID ครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้ทุกจุดนะครับ ชุดนี้บ้างครับท่อร่วม ID เหมือนกันครับ ล้างทำความสะอาดให้ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ชุดมอเตอร์ EGR นะครับ ผมก็จะถอดมาแกะล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ล้างออกมาทำความสะอาดให้หมดทุกจุดนี่ครับ อะไรถอดออกมาล้างหมดครับ ตัวเซนเซอร์นะครับ ก็คือ MAP นะครับ ผมก็ล้างทำความสะอาดให้หมดครับ ตัวนี้ก็คือ baro นะครับ Manifold Absolute Pressure ล้างทำความสะอาดให้ครับ Air Flow ล้างทำความสะอาดให้ไปดูพอร์ตไอดีด้านในไหมครับว่าทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ พอร์ตไอดีด้านในนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้ขนาดนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ไฟมันอาจจะบังหน่อยครับ ก็อาจจะขอนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สะอาด เห็นไหมครับ ลึกถึงข้างในนะครับนี่ครับ สะอาดทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ถึงข้างในเลยครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็จะใช้เวลาล้างนานนิดนึงนะครับ นี่ครับก็คือพอร์ตไอดีด้านในเห็นไหมครับ ลึกถึงตัววาล์วเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะทำการประกอบมาแล้วครับ
หลังจากผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็มีล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR เปลี่ยนสายน้ำวนอุด EGR ผมอุดให้ 3 จุดนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เสียงเครื่องยนต์ก็นิ่มเลยครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับอุดก็ 1 จุด 2 จุด แล้วก็ใต้ตูดมอเตอร์จะเป็น 3 จุดนะครับ อันนี้ก็ใส่ท่อน้ำวน โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับผมโดม Automation service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ